การอ่านเป็นรากฐานของการเรียนรู้ที่ช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ให้กับมนุษย์ แถมยังเป็นเครื่องจรรโลงจิตใจ แต่ทำไมนะเพื่อนๆถึงไม่ชอบอ่านหนังสือที่ห้องสมุดกันเลย อ๋อ หรือเราจะทำให้ห้องสมุดมีชีวิตชีวาขึ้นมาดีนะ สารานุกรมไทยเป็นหนังสือที่ดีรวบรวมความรู้หลายแขนงมีประโยชน์มากๆเลยนะ แต่ออกจะเล่มหนาไปหน่อย งั้นเรามาสรุปความรู้กันดีกว่า สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงบันทิตาพันนา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนชุมชนบ้านคุริงมิตรภาพที่ ยี่สิบห้า ได้จัดกิจกรรมสรุปความรู้จากสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ สี่สิบสาม แล้วได้เผยแพร่ทางเพจห้องสมุดโรงเรียนชุมชนบ้านคุริงมิตรภาพที่ ยี่สิบห้า และได้ติดบอร์ดไว้ที่ห้องสมุดภายในโรงเรียน เพื่อให้ห้องสมุดของโรงเรียนเรามีชีวิตชีวามากขึ้น ฉันจึงจัดกิจกรรมตอบคำถามจากสารานุกรมไทยเดือนละครั้ง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนแสวงหาความรู้ด้วยตนเองจากห้องสมุดและแหล่งความรู้ออนไลน์ที่เราจัดทำขึ้นมา จากการอ่านสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ สี่สิบสาม เรื่องประเพณี สิบสอง เดือน มีเนื้อหาเกี่ยวกับประเพณีของไทยทั้ง สิบสอง เดือนดังนี้ เดือนห้าหรือเมษายน มีประเพณีสงกรานต์ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย เดือนหกหรือพฤษภาคม ย่างเข้าสู่ฤดูฝน มีประเพณีพืชมงคล เดือนเจ็ดหรือมิถุนายน มีประเพณีบุญซำฮะในภาคอีสาน เดือนแปดหรือกรกฎาคม มีวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา เดือนเก้าหรือสิงหาคม มีประเพณีทิ้งกระจาดของชาวจีน เดือนสิบหรือกันยายน มีประเพณีชิงเป็ดในภาคใต้ เดือนสิบเอ็ดหรือตุลาคม กำลังหมดฤดูฝน มีการออกพรรษา ชักพระ และถวายกฐิน เดือนสิบสองหรือพฤศจิกายน มีประเพณีลอยกระทง เนื่องจากน้ำเต็มตลิ่ง เดือนอ้ายหรือธันวาคม มีประเพณีพระสงฆ์เข้ากรรม เดือนยี่หรือมกราคม คนไทยเชื้อสายจีนจัดประเพณีตรุษจีน เดือนสามหรือกุมภาพันธ์ มีวันมาฆบูชา เดือนสี่หรือมีนาคม มีประเพณีเทศน์มหาชาติ จากการอ่านและจัดกิจกรรมตอบคำถามจากสารานุกรมดังกล่าวขึ้นนั้น สะท้อนให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างประเพณีทั้ง สิบสอง เดือน มีความสอดคล้องกับวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เกิดขึ้นตามช่วงเวลา ฤดูกาลและความเชื่อในแต่ละเดือน รวมไปทั้งเชื้อสายต่างๆ ที่เข้ามาผสมผสานระหว่างชาวไทย ไม่ว่าจะเป็นเชื้อสายจีน มอญ และมุสลิม ทั้งยังส่งเสริมศีลธรรม ความสามัคคี ความผูกพันในสังคม ผ่านการทำบุญ การช่วยเหลือกัน ทำให้ประเพณี สิบสอง เดือน กลายเป็นรากฐานสำคัญของวิถีชีวิต ที่เชื่อมโยงผู้คนในชุมชนให้มีระเบียบ และสืบทอดภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งการอ่านเรื่องประเพณี สิบสอง เดือน สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน คือการเข้าใจความเป็นมาของประเพณีอันดีงามต่างๆ และอนุรักษ์ประเพณีไทยให้คงอยู่ต่อไป โดยการเข้าร่วมประเพณีในท้องถิ่น และบอกกล่าวความสำคัญให้คนรุ่นใหม่ตระหนัก ภาคภูมิใจและเผยแพร่ความรู้เรื่องประเพณี สิบสอง เดือน ที่หลายคนยังไม่รู้ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ต่อไป จากการอ่านสารานุกรมไทย ทำให้ฉันและเพื่อนๆ ได้ความรู้แขนงต่างๆ ที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นแหล่งความรู้พื้นฐานที่น่าเชื่อถือ นับเป็นคลังทรัพย์สินทางปัญญา เราทุกคนสามารถเปิดอ่าน แสวงหาความรู้ด้วยตนเองได้ทุกเวลา เหมือนห้องสมุดขนาดเล็กเคลื่อนย้ายได้ตามผู้เป็นเจ้าของ